ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบสเปค ตัว HONOR เก้าสิบ แล้วก็ POCO เอฟ ห้า นะครับคือเราจะมาคุยกันแบบบ้านๆเนาะแบบปกติเลยก็คือเราจะมาช่วยเลือกสเปคว่าสเปคนั้นเป็นแบบไหนดีแบบว่าคุณมาถามผมว่าเอ้ยไอ้สองเครื่องนี้สเปคนั้นต่างกันยังไงควรเลือกเครื่องไหนดีนั้นผมจะมาแนะแนวแบบนั้นนะครับและที่สำคัญนะครับหลังจากดูคลิปผมจบแล้วอย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือลองไปจับเครื่องจริงกันดูเนาะ POCO นี่อาจจะหาจับยากหน่อยแต่ตัว HONOR เก้าสิบ นั้นหาจับได้ค่อนข้างง่ายนะครับนั้นลองไปหาดูกันเนาะจับเครื่องจริงมันจะได้รู้สึกลองกล้องลองอะไรมากกว่านี่คือผมมาช่วยเปรียบเทียบให้ฟังว่ารุ่นไหนดีกว่ากันอย่างไรเนาะในคลิปนี้เหตุผลที่ผมเลือก เอฟ ห้า กับตัว HONOR เก้าสิบ มาเพราะ สอง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้ Snapdragon Series เจ็ด ที่หลุดพ้นนะครับหลุดพ้นนี่หมายถึงหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจาก เจ็ดเจ็ดแปด จี ตบมือให้ทั้งสองรุ่นนี้เลยครับ โคตรเยี่ยมครับหลุดพ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับ เจ็ดเจ็ดแปด จี หลุดพ้นสักทีครับถ้าสังเกตนะถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อค่ายมือถือคิดอะไรไม่ออกในการจัดสเปคมือถือในระดับ mid range นะจะจัดสเปค เจ็ดเจ็ดแปด จี มา คือแบบโอ้โหคิดไม่ออกบอกไม่ถูกต้อง เจ็ดเจ็ดแปด จี ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเบื่อชิปเซ็ตตัวนี้กันบ้างนั่นแหละก็มันก็นานแล้วเนาะก็อยากเปลี่ยนแปลงกันบ้างรอบนี้ผมก็เลยเอาเหตุผลนี้นั่นแหละมาเป็นตัวตัดสินใจว่าจะไม่เอา Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี มาเปรียบเทียบในคลิปนี้ผมก็เลยมี สอง ตัวเลือกให้เลือกก็คือ HONOR เก้าสิบ กับตัว POCO เอฟ ห้า นะครับซึ่ง POCO เอฟ ห้า นี่ก็เปิดตัวมาได้สักพักกันแหละและเป็นตัวที่แรงอีกตัวหนึ่งเลยสเปคให้มาคุ้มค่าอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วทำไมผมถึงไม่เทียบสเปคกับตัวชิปเซ็ตค่ายอื่นคนหลายๆคนเขาก็ชื่นชอบเนาะชื่นชอบการใช้ ซี พี ยู ของ Snapdragon ฉะนั้นคลิปนี้เลยเลือกตัวที่ใช้ ซี พี ยู Snapdragon ที่ไม่ใช่ เจ็ดเจ็ดแปด จี มาและอยู่ในระดับ mid range นะเป็นชิปเซ็ตในระดับ mid range นะครับอ่าซีรีส์เจ็ดนั่นเองเอาละครับเรามาเปรียบเทียบกันแบบเต็มๆแบบจุดต่อจุดกันเลยนะก่อนอื่นนะครับผมจะบอกสายแต่ละคนที่ต้องปักหมุดไว้ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับต้องปักหมุดไว้ก่อนนะผมจะแนะนำอย่างนี้สายที่ POCO เอฟ ห้า น่าจะเหมาะนะเออแล้วค่อยมาเปรียบเทียบสเปคกันอีกทีนึงชอบจอใหญ่สีตรงสีจอโคตรเยอะแล้วก็สายเล่นเกมที่ปรับสุดได้แบบสบายๆนะครับสายอ่านเขียนที่รวดเร็วสายดูหนังฟังเพลงเสียงดีๆสายลำโพงคู่สายใช้งานมือถือแทนรีโมทแล้วก็สายที่ไม่ชอบสแกนนิ้วใต้หน้าจอก็ยังมีอยู่นะที่ไม่ชอบสแกนนิ้วใต้หน้าจอ ชอบสแกนข้างเครื่องหรือชอบสแกนหลังเครื่องอะไรอย่างนี้ยังพอมีอยู่นะครับตัว HONOR เก้าสิบ กันบ้างสายที่เหมาะสำหรับตัว HONOR เก้าสิบ นะชอบจอใหญ่สีตรงใช้งานกลางคืนเป็นพิเศษแล้วก็ใช้งานกลางวันเป็นพิเศษได้สองสถานการณ์เลยสายอ่านเขียนข้อมูลที่รวดเร็วแล้วก็สายดูหนังฟังเพลงที่เสียงดีๆนะแต่ว่าตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าลำโพงเดี่ยวสาย touch เร็วๆติดนิ้วนะครับการคือ touch sampling นี้ลื่นไหลติดนิ้วเลยเอาละครับก่อนจะเริ่มกันเรามาต้องดูที่ราคาก่อน POCO เอฟ ห้า นั้นมีให้เลือกสองรุ่นแต่ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะ ก็คือ แรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก เนาะราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัว Honor นั้นมีให้เลือก สอง รุ่นเช่นเดียวกัน ก็คือ แรม สิบสอง แล้วก็มี ROM ให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ROM ห้าร้อยสิบสอง ซึ่งตัวเริ่มต้นนั้น ROM สองร้อยห้าสิบหก แรม สิบสอง นั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาในตัวเริ่มนั้นให้ ROM กับแรมมาเท่ากัน แล้วก็ราคาต่างกัน หนึ่งพัน Honor นั้นจะแพงกว่า หนึ่งพัน บาท โอเคนะครับ มาเริ่มที่น้ำหนักและตัวเครื่องกันเลย Poco เอฟ ห้า นั้นสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งมิลลิเมตรกว้าง เจ็ดสิบสี่จุดเก้าห้ามิลลิเมตรบาง เจ็ดจุดเก้ามิลลิเมตรหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม ส่วนทาง Honor สูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้ามิลลิเมตรกว้าง เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งมิลลิเมตรบาง เจ็ดจุดแปดมิลลิเมตรหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัม ถ้าสังเกตนะความสูงความกว้างความบางและน้ำหนักนั้นใกล้เคียงกันสุดๆ ฉะนั้นไม่มีนัยสำคัญนะ ไม่มีเครื่องไหนใหญ่กว่ากัน โดยความรู้สึกเวลาเราจับเครื่องจริงๆ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่น่าจะมีความรู้สึกในการจับเครื่องจริงๆว่ามีความแตกต่างกัน แต่มันจะแตกต่างกันเวลาเราไปจับเครื่องจริงนั้น feeling ของวัสดุนั้นจะแตกต่างกัน แต่ขนาดตัวเครื่องไม่แตกต่างกันนะ ท่านผู้ชมลองไปจับเครื่องจริงกันดูนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าเครื่องไหนดูเหมาะมือมากกว่ากัน ต่อมาเรามาที่เรื่องจอกันเลย จอของทาง Poco เอฟ ห้า นั้นจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอ เก้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ความละเอียดนั้นเป็น Full เอช ดี Plus Panel เป็น AMOLED จอเป็นแบบเจาะรูนะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพัน nit อัตราส่วนคอนทราสต์ ห้า ล้านต่อหนึ่งนะครับ หน้าจอนั้นให้มาเยอะสุดๆ ก็คือ หกสิบแปดพัน ล้านสีนะครับ รองรับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จอนั้นรองรับ ดี ซี ไอ พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ Dolby Vision ด้วยนะครับ กระจกนั้นให้มาเป็น Corning Gorilla Glass ห้า มาที่ทาง Honor กันเลย Honor นั้นจอให้มา หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนั้น เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์จอเป็นแบบ Quad เอช ดี หรือ หนึ่งจุดห้า เค ความหนาแน่นของพิกเซลนั้น สี่ร้อยสามสิบหก พี พี ไอ Panel เป็น AMOLED จอเป็นแบบเจาะรูแล้วก็จอเป็นแบบ curve ทั้ง สี่ ด้าน คือโค้งงทั้ง สี่ ด้านนะ อัตรา refresh rate นั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เนี่ยครับ Touch Sampling มันให้มาสูงกว่า ผมเรียกว่า touch มันค่อนข้างที่จะติดนิ้ว และรองรับ ดี ซี ไอ พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์และ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ จอนั้นเป็น หนึ่งพัน ล้านสี อัตราส่วนคอนทราสต์ ห้า ล้านต่อ หนึ่ง จอความสว่างสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย nit เน้นเลยนะครับ แล้วก็รองรับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ อันนี้ก็เน้นเช่นเดียวกัน และรองรับ Dynamic Dimming ด้วยนะครับ ตอนนี้ได้รับรางวัลด้วยนะ เออแล้วรางวัล ดี เอ็กซ์ โอ Mark Go สองพันยี่สิบสาม ได้ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน ถ้าเรื่องหน้าจอนะ ผมเลือกทาง Honor แบบไม่คิดเลย ก็มีคิดนิดนึงแหละ ก็คือที่ผมเลือก Honor หนึ่งเลย คนที่เล่นตอนกลางคืนบ่อยๆอาจจะจ้องหน้าจอนานๆ แล้วเกิดการกระพริบของหน้าจอ ในช่วงกลางคืนมันจะเห็นได้ชัดเป็นพิเศษ และมันให้ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming มาสูงมากๆ ฉะนั้นอันนี้จะช่วยถนอมสายตานะครับ และเมื่อตอนเช้าคุณออกไปกลางแจ้ง ใช้งานกลางแจ้ง หรือพี่ๆไรเดอร์ก็ได้ใช้งานกลางแจ้ง โทรศัพท์กลางแจ้ง จอความสว่าง หนึ่งพันหกร้อย nit ถือว่าทำงานได้ดีในตอนกลางวันนะครับ สามารถเห็นได้ชัดขึ้น และอย่างที่ สามสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมที่ต้องการ touch ที่ติดนิ้วเร็วๆอ่ะตัว Honor เก้าสิบ นั้นจะดีกว่านะครับ ก็คือดีกว่าในหลาย ๆ ด้านเลย ตัวทาง Poco นั้นจะให้ Dolby Vision มา จะให้จอสีเยอะมาก ๆ ถึง หกสิบแปดพัน ล้านสี ซึ่งทาง Honor เก้าสิบ ให้มาแค่พันล้านสีเท่านั้น แต่ว่าพอมองรวมๆกันนะ Honor นั้นสเปคถือว่าให้มาดีกว่าระดับหนึ่ง จอความละเอียดก็เยอะกว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ก็ดีกว่า ความสว่างก็มากกว่า Touch Sampling ก็เยอะกว่า เอาอะไรอีกอะตัด หกสิบแปด พันล้านสีออก ตัด Dolby Vision ออก อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมองนะว่าจะเลือกแบบไหนเนาะ แต่สำหรับส่วนตัวผมผมเลือกตัว Honor เก้าสิบ นะครับ ต่อมามาที่ชิปเซตกันเลย ชิปเซตของทาง Poco นั้นเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง เทคโนโลยีการผลิตนั้น สี่ นาโนเมตร ความเร็ว clock speed สูงสุด สองจุดเก้าหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็จะเป็นแบ่งเป็น core แรงแรงสุดๆอ่ะหนึ่งหัว ก็เป็น Cortex เอ็กซ์ สอง ความเร็ว สองจุดเก้าหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ หนึ่งหัวนะครับ แล้วก็ core แรงตัวนึงเป็น Cortex เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ จำนวน สาม หัว ความเร็ว สองจุดสี่เก้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็อีก สี่ หัวที่เหลือความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ เป็น Cortex เอ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ จี พี ยู ใช้ Adreno เจ็ดสองห้า ต่อมามาที่ชิปเซตของทาง Honor เก้าสิบ กันเลย Honor เก้าสิบ นั้นเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง เทคโนโลยีการผลิตนั้น สี่ นาโนเมตร clock speed สูงสุด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ core แรงนะครับ เป็น Cortex เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เห็นไหม core แรงสุดของเขาแค่ เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ อ่ะ เป็น Cortex เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ จำนวน หนึ่ง หัวความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Cortex เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เหมือนกัน core แรงเหมือนกันจำนวน สาม หัวความเร็ว สองจุดสามหก กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ core ใช้งานทั่วไป สี่ หัวนะครับ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ เป็น Cortex เอ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ จี พี ยู ใช้ Adreno หกสี่สี่ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะ ตัว core แรงสูงสุดของทาง Honor เก้าสิบ อ่ะ มันเป็น core ที่รองลงมาแรงรองลงมาจากตัว เอ็กซ์ สอง ซึ่งทาง Poco เอฟ ห้า ให้ Cortex เอ็กซ์ สอง มาซึ่งจะแรงกว่าและ Clock Speed นั้นสูงกว่าในระดับหนึ่งเลย เกือบแตะ สาม จิก ฉะนั้นเรื่องความแรงนี้ไม่ต้องสืบไกลครับ แน่นอนครับว่าชิปเซตตัวใหม่นั้นแรงกว่าอยู่แล้ว และแรงในระดับไหนต้องมีคะแนนมาอ้างอิงครับ คะแนนอ้างอิงจาก AnTuTu เวอร์ชันที่ เก้า นะครับ ตัว Poco เอฟ ห้า ทำคะแนนได้ที่ เก้าแสนห้าหมื่น คะแนน แบ่งเป็นคะแนน ซี พี ยู อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น คะแนน แล้วก็ จี พี ยู ที่ สามแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับ ส่วนทาง Honor เก้าสิบ นั้น คะแนน AnTuTu เวอร์ชันที่ เก้า อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น คะแนน คะแนน ซี พี ยู นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คะแนน จี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น คะแนน ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะ คะแนน ซี พี ยู และ จี พี ยู นั้นจะห่างกันมาก ฉะนั้นผมถึงบอกว่าคนที่เป็นสายเล่นเกมปรับสุดได้แบบสบายๆเนี่ยแนะนำให้เลือก Poco เอฟ ห้า แต่เรื่อง ROM เรื่องอะไรนี่ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะ ผมพูดถึงตัวฮาร์ดแวร์ล้วนๆ อันนี้คุณต้องไปลองจับเครื่องจริงแล้วลองตัดสินใจกันดูเรื่อง ROM เรื่องอะไรเนี่ยถามผู้ใช้งานจริง ถามคนที่เคยใช้งาน ถามปัญหาจากผู้ใช้งานจริง จะได้คำตอบที่ดีกว่านะครับ อันนี้ผมมาเปรียบเทียบสเปคแบบโดยฮาร์ดแวร์เนาะก็คนจะบอกว่าแรงแล้วไงสเปคฮาร์ดแวร์ใครก็ให้มาได้ยัดมาซะเยอะเนี่ยแต่ ROM นั้นว่ากันไปนะครับ ROM นั้นไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้ต้องไปถามผู้ใช้งานจริงอีกรอบนึงเนาะนะครับอันนี้ผมไม่สามารถตัดสินใจให้นะเรื่อง ROM เรื่องอะไรเนี่ยเพราะว่าทาง Xiaomi หรือว่า Poco ก็มีปัญหาเรื่องนี้มาสักพักใหญ่แล้วนี่ต้องไปถามว่าตอนนี้อัปเกรดพัฒนาขึ้นมาดีขึ้นอย่างต้องไปถามเขาดูนะครับคนที่ใช้งานจริงฉะนั้นในหัวข้อนี้นั้นสำหรับส่วนตัวผมแน่นอนครับผมเลือกชิปเซตที่แรงกว่า ผมจะเลือกตัว Poco เอฟ ห้า ครับต่อมามาที่แบตเตอรี่กันเลยแบตเตอรี่นั้น ห้าพัน มิลลิแอมป์ทั้งคู่ ส่วนทาง Poco นั้นให้ชาร์จไว้ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์แล้วก็ Honor นั้นให้ชาร์จไว้ที่ หกสิบหก วัตต์ อันนี้ตัดสินใจกันเองครับ ใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าจากประสบการณ์ใช้งานส่วนตัวผมอ่ะ ผมจะเลือกทาง Honor เพราะว่าผมรู้สึกว่าทาง Honor นั้นให้ cell cycle แบตเตอรี่นั้นให้มาดีกว่า แล้ว Poco ผมก็เคยใช้ น่าจะเป็น Poco แบบเซลฟี่เอออันนี้ดีนะครับ อันนี้ดีและดีอย่างที่ สอง คือถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค กล้องหน้าได้ ซึ่งทาง Poco นั้นถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ Full เอช ดี เท่านั้น ฉะนั้นอันนี้ผมเลือกทาง Honor นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมย้ำตลอดโทนสีต้องลองไปจับและถ่ายกันเองนะ เพราะแต่ละคนชอบโทนสีของกล้องไม่เหมือนกัน การกันน้ำกันฝุ่นนั้น Poco ให้มา ไอ พี ห้าสิบสาม ส่วนทาง Honor นั้นไม่ได้ระบุนะครับ พวก Biometric ต่างๆนะครับ ทาง Poco ให้มาเป็นสแกนลายนิ้วมือข้างตัวเครื่อง แล้วก็สแกนใบหน้าแบบ สอง ดี นะครับ ส่วนทาง Honor เก้าสิบ นั้นให้สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอมาแล้วก็สแกนใบหน้าแบบ สอง ดี มาเหมือนกัน ส่วนตัวผมผมเลือกทาง Honor เก้าสิบ เพราะว่าสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ผมชอบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอมากกว่า มันดูมันดูดีเวลาใช้งาน เออ แล้วก็เรื่องการใช้งานง่ายไหมผมว่าสแกนลายนิ้วมือข้างหน้าจอใช้งานง่ายกว่า แต่ว่าผมชอบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่ามันรู้สึกดีเวลาใช้งานเนาะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมชอบสแกนลายนิ้วมือข้างเครื่องอยู่ก็ไปทาง Poco นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีผลที่ทำให้ Poco ราคาถูกนะ เพราะว่าการทำสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนั้นต้นทุนนั้นจะสูงกว่าในระดับหนึ่งเลย ซึ่งการย้ายสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอไม่เอาแล้วไม่เอาสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอมาไว้ที่ข้างเครื่อง มันจะสามารถลดต้นทุนและสามารถทำให้เครื่องนั้นทำราคาได้ถูกลงนะครับทำให้สามารถใส่สเปคได้เต็มยิ่งขึ้นเนาะต่อมาทำที่เซนเซอร์กันเลยเซนเซอร์ทั้งสองตัวนั้นให้มาเหมือนกันทุกอย่างที่เซนเซอร์ในสมาร์ทโฟนสมัยนี้จะให้ได้ รวมถึงเซนเซอร์อินฟราเรดด้วย ไอ อาร์ Blaster เนี่ยมีมาให้สามารถใช้งานมือถือแทนรีโมทได้นะครับ อันนี้เหมือเหมอกัน การเชื่อมต่อนั้นของทาง Poco นั้นให้มา ห้า จี สอง ซิม Wi-Fi หก รองรับ สองคูณสอง MIMO Bluetooth ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รองรับ โอ ที จี นะครับ ส่วนทาง Honor นั้นให้มา ห้า จี สอง ซิม Wi-Fi หก รองรับ สองคูณสอง MIMO Bluetooth ห้าจุดสอง เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รองรับ โอ ที จี ด้วยนะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมาเหมือกันต่างกันแค่ Bluetooth ที่เวอร์ชัน Poco นั้นใหม่กว่าก็คือ ห้าจุดสาม สามารถใช้งานบลูทูธและประหยัดพลังงานได้มากขึ้น แต่การถ่ายโอนข้อมูลนั้นใกล้ๆเคียงกันเนาะไม่ได้แตกต่างกันมาก การบอกตำแหน่งนะครับ ทาง Poco นั้นรองรับ จี พี เอส GLONASS Beidou Galileo แล้วก็ คิว ซี ส่วนทาง Honor นั้นรองรับ จี พี เอส GLONASS Beidou แล้วก็ Galileo นะครับ ซึ่งทาง Poco นั้นจะรองรับ จี พี เอส ได้มากกว่าตัวทาง Honor แต่ว่าการใช้งานจริงก็ไม่มีนัยสำคัญในการตัดสินใจเนาะก็นำทางได้พอๆกันใกล้เคียงกันนะครับ Honor อาจจะมีผิดพลาดบ้าง แต่ว่าน้อยมากที่จะเจอ ฉะนั้นไม่มีนัยสำคัญในการตัดสินใจตัวนี้ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากได้แบบชัวร์ๆก็มาทาง Poco ก็ได้ แต่ว่าเรื่องการจับสัญญาณอะเอาจริงๆนะ ผมว่าทาง Honor ความรู้สึกส่วนตัวนะเนี่ยน่าจะจับสัญญาณ จี พี เอส ได้ดีกว่า ท่านผู้ชมก็ลองไปจับเครื่องที่ศูนย์ดู แล้วก็โหลด จี พี เอส Test มา ลองเปิดดู อันไหนจับได้ไวกว่า ขนาดอยู่ในห้างจับได้ไว ฉะนั้นอยู่ข้างนอกไม่ต้องห่วงครับ จับได้ไวยิ่งกว่าเดิมอีกเนาะ อันนี้เราไปจับเครื่องจริงกันดูนะ ส่วนลำโพงและไมค์นั้น Poco ให้มาเป็นลำโพงคู่ มีช่อง สามจุดห้า ให้ มีไมค์สองตัวพร้อมไมค์ตัดเสียงรองรับเสียง Dolby Vision แล้วก็ Hi-Res แล้วก็ Hi-Res Wireless นะครับ ส่วนทาง Honor นั้นให้มาลำโพงเดียวไม่มีช่อง สามจุดห้า ให้ไมค์สองตัวรวมไมค์ตัดเสียงรองรับการเล่นเสียงแบบ Hi-Res ฉะนั้นเรื่องลำโพงและไมค์เนี่ยผมเลือกทาง Poco เพราะว่าให้ลำโพงคู่มาเป็นแบบสตูดิโอแล้วก็ให้ช่อง สามจุดห้า มาด้วยหลายๆ คนก็ยังชอบช่อง สามจุดห้า อยู่นะครับเออซึ่งผมก็ ยังคงชอบอยู่นะ เพราะว่าหาซื้อหูฟังได้ง่าย แต่สำหรับใครที่ใช้หูฟังแบบไร้สาย นี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการเชื่อมต่อเนาะแต่ว่าบางทีในบางสถานการณ์เนี่ยหูฟังไร้สายอยู่ดีก็แบตหมดแบตที่เคสก็หมดเนี่ยผมก็พบเจอปัญหาบ่อยครั้งนะ บางทีผมก็พกหูฟังสายไปด้วย ก็จะอุ่นใจกว่า ไม่ก็ไปซื้อหูฟังสายตามเซเว่นเนี่ย สามจุดห้า มาต่อ สามจุดห้า แล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้องพกหางหนูอะไรเงี้ยเออแล้วแถมรองรับเสียงแบบ Dolby Atmos แล้วก็ Hi-Res แล้วก็ Hi-Res Wireless ด้วยนะครับสำหรับตัว Poco ฉะนั้นเรื่องลำโพงและไมค์นั้นให้มาดีกว่าเนาะลำโพงคู่มี สามจุดห้า ให้รองรับ Dolby Atmos แล้วก็รองรับ Hi-Res แบบ Wireless และทั้งคู่นั้นรองรับ วี ซี Cooling System ให้ด้วยนะก็คือระบบระบายความร้อน ส่วน Poco นั้นจะบอกว่าเป็นแบบ Liquid Cool สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นเวอร์ชันที่พัฒนาอัปเกรดมา จากทั้งสองนั้นจุดประสงค์เดียวกันก็คือ ลดความร้อนที่เกิดจากการใช้งานของตัว ซี พี ยู เนาะสามารถลดความร้อนได้ทำให้ ซี พี ยู นั้นไม่เข้าสู่ Safe Mode Safe Mode ก็คือการที่จะ save ให้ตัวเองลดความเร็วลงเพื่อให้ความร้อนนั้นมันลดลง การใช้งานจะได้ลื่นไหลไม่สะดุดเนาะเวลาชิปเซ็ตมันร้อนๆเครื่องร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกว่าการใช้งานจะรู้สึกกระตุกเวลาเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยพอเครื่องร้อนปุ๊บกระตุกเลยเออนี่หลายๆคนเจอผมเชื่อว่าเจอเนาะฉะนั้นทั้งสองตัวนี้ก็จุดประสงค์เดียวกันครับเลือกตัวไหนก็ได้ และสิ่งที่ทาง Poco ให้มาก็คือการกันสั่นแบบ haptic นะครับก็คือการกันสั่นแบบแกน X การใช้งานเนี่ยพวกมอเตอร์สั่นเนี่ยเวลาเล่นเกมมันจะรู้สึกว่ามีมิติมากกว่าเนาะสำหรับตัว Poco เอฟ ห้า และทั้งสองตัวนั้นให้มาพร้อมกับ Android สิบสาม ทาง Poco นั้นเป็น MIUI สิบสี่ ส่วนทาง Honor นั้นเป็น Magic โอ เอส เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เอาละครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบสเปค ถ้าท่านผู้ชมชมมาจนจบนะครับ ท่านผู้ชมจะตัดสินใจซื้อเครื่องไหนนะ คอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เหตุผลเพราะอะไร และสำหรับผู้ที่ใช้งานจริงนะครับ สามารถมาแชร์กันได้นะ ว่าเฮ้ยใช้แล้วมันเป็นยังไงโดยเฉพาะ Poco เอฟ ห้า เพราะว่ามันหาซื้อหน้าร้านไม่มี ส่วนมากเน้นขายออนไลน์ มาแชร์ได้ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูจะได้มาอ่านนะครับ แล้วก็จะได้ตัดสินใจไปพร้อมกันว่า เอ้ย มันมีข้อเสียอย่างนี้นะ ตามการใช้งานจริงของท่านผู้ชมนะครับ แต่สำหรับส่วนตัวผมผมน่าจะเลือกทาง Poco นะ Poco เอฟ ห้า หนึ่งเลย ราคาถูกกว่า สอง ชิปเซ็ตที่แรงกว่า สาม ก็รองรับ โอ เอส กันสั่น เพราะว่าผมเน้นใช้งาน โอ เอส กันสั่นไงผมเลยอ่ะให้คะแนน โอ เอส กันสั่นสูงหน่อยนะ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมตัดสินใจกันดูนะ สี่ ลำโพงคู่ และช่องหูฟัง สามจุดห้า ห้า ระบบเสียงแบบ Hi-Res Wireless แล้วก็ Dolby Atmos นะครับ หก มอเตอร์กันสั่นแบบแกน X อ่า มีประมาณ หก อย่างเนาะ แล้วเรามาดูกันว่าทาง Honor เก้าสิบ นั้นมีอะไรที่ดีกว่าทาง Poco เอฟ ห้า กันบ้าง อย่างแรกเลยเด่นๆก็คือจอ หนึ่ง เลย จอความละเอียดชัดกว่า สอง Touch Sampling ดีกว่า สาม ความสว่างมากกว่า สี่ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ดีกว่า แค่จอก็ปาไป สี่ อย่างแล้วอะเออใช้งานกลางวันใช้งานกลางคืนเนี่ยโอเคนะ ถ้าผมจะเลือก Poco มาจริงอะผมน่าจะเลือกเป็นเครื่องสำรอง ไม่น่าเลือกเป็นเครื่องหลัก อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ แล้วก็ซื้อ Honor มาเป็นเครื่องหลักเวลาใช้งานจริงข้างนอก หรือว่าใช้งานเวลาอยู่ในห้องตอนนอนอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกสบายตากว่า เพราะว่าจอให้มาดีจริงๆสำหรับตัวนี้ดูหนังฟังเพลงจอชัดครับ หนึ่งจุดห้า เค ห้า มี ROM ให้เลือกเยอะกว่าก็คือมี ห้าหนึ่งสอง ให้ หก นี่ความรู้สึกส่วนตัวนะผมชอบอ่าเซนเซอร์ที่ให้มาในตัวกล้องหลักก็คือ ISOCELL เอช พี สาม อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะเนี่ยผมเลยนับไปด้วยเป็น หก ข้อ เจ็ด กล้องหน้าถ่าย สี่ เค ได้ แปด สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ หมดแล้วครับประมาณ แปด อย่างเนาะสำหรับตัว สอง ตัวนี้ที่ข้อได้เปรียบเสียเปรียบของกันและกันเนาะท่านผู้ชมก็ลองตัดสินใจกันดูว่าเลือกเครื่องไหน ถูกใจเครื่องไหนดีไซน์เครื่องไหนสวยถูกใจ อย่าลืมนะครับไปจับเครื่องจริงดีกว่าครับ test ดู test ให้หนำใจเลย test กล้องหน้ากล้องหลังการจับถืออะไรจับแล้วรู้สึกเข้ามือรู้สึกเข้ากับเรามากกว่ากันสำหรับคลิปนี้AkeyGadget ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ